สวัสดีค่ะแม่น้อยค่ะแม่น้อยนอร์เวย์จ้าแฮมหมูแฮมแค่ชิ้นใหญ่ๆน้องสาวใจดีมาฝากเห็ดมาฝากก้อนบักใหญ่เลย
2 กิโล
ก้อนใหญ่ๆก้อนละเกือบ2
สอง
โลพี่นะ มีฮอตวีนเดียมีฮอตหวายแดง
โล8 ขีด
หวายแดงอ่ะ มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามากิน ปลายน้ำแม่น้อยเด้อ นี่ค่ะชิ้นใหญ่คัก ชิ้นใหญ่คัก เนี่ยเกือบ2 โลวะสัก นั่นนะ แฮมหมูแฮมหมูแฮม เดี๋ยวแม่น้อยสิลองพลิกให้เบิ่งก่อน
หมูแฮมนี่ก็คือ
พลิกกลับด้าน
เขาหมักเกลือไว้เท่าไหร่2 ปีดิ
2 ปียังดี เนี่ย
กลับด้าน
หมูแฮม
ฝานให้เบิ่งบ่
เดี๋ยว แม่ยายที่ฝันให้ตีหั่นให้เบิ่ง หั่นกินกับวีนนี่แหละกับไวน์นี่แหละไวน์แดง ไวน์แดงก็เป็นขวดเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
เกือบ2 โล
เกือบ2 โล ไม่ง่ายหั่นกับใดเดียว หั่นก่อนตี หั่นบางๆกินกับไวน์
อืม ได้ต้นละ
ต้นยาวๆใหญ่ๆพอดีทีนี้
เห็น <laughs>
<laughs>
เห็นได้พี่น้อง จังสิใหญ่ได้ เฮ็ดให้บางที่สุดของเพิ่นว่า
บางๆที่สุดเลย
เอาบ่บางแล้วบัดนี้ยาแล้ว
<laughs> มีดเฮาเป็นมีดทำมีดบ่เป็นมีด
<laughs> มีธรรมดาเนาะ
หั่นคือเขาดีละเนาะ
อืม
มีดขวดซื่อ
มีทำครัว
ๆขวดซื่อๆ
นี่แหละแค่นี้โอ้บางแล้วบางจัดแล้วนะ อ๋อบ่งามเลยพี่น้องเลย
เชฟจำเป็น
<laughs>
เชฟจำเป็น เชฟให้กินเอง ตัดเป็นชิ้นก่อน โอ้เหนียวจังพี่น้อง ลมควันไว้โดนเนี่ยเนาะ หมักเพิ่นว่าหมักไว้24 เดือนมันนะ24 เดือนก็เท่ากับ2 ปีแล้วเนาะ
โอ้สวยจัง
เนี่ย สวยจัง
สวยมากเลยโอ้
สวยจังเนี่ย
นะ
เนื้อแดง งามจัง ชิ้นละหลายพัน โอ้แฮมนอร์เวย์ชิ้นละหลายพันเลยนะ
ค่าว่าเป็นเส้นดิ
<laughs> ขาดทั้งขาดเป็นเส้นนะเนาะ
ที่ว่าออกคลิปเนาะ อืม
หั่นชิ้นหมอบางเพิ่นว่า โอ้บ่บางเด้อ บ่บาง
<laughs> โอ้บางพี่น้อง
เนี่ย
โอ้สวยสวย
กินกับไวน์แดง
โล7 ขีดโล เกือบ7 ขีดดิ
เกือบ2 โล
อืม
เนื้องามจังชิ้นงามจังพี่น้องจ้ะ งามจ้ะ หาแก้ว ไวน์ หาแก้วไวน์ไหมไง
เดี๋ยวไว้ลิ้นไว้ก่อน ไว้เขาอยู่บ้านนะ
มีไงได้แก้วแล้ว ได้แก้วไว
ลิ้นแล้วเอาเต็มแก้วเลยเต็มแก้วเลยท่านน้อง
ยังไงเลยยังไงเลยเตรียมแก้วเลยกินเทียเดียวตีพอเลยตี
จืดนี่แหละนี่แหละแก้วละ100นะคะเนี่ย แก้วละ100แก้วละ100
มาเสียมน้ำกันเด้อพี่น้องจ๋า เสียมน้ำกันเด้อ ฉลอง ฉลองมื้อหิมะตก
หายหวัด
<laughs> หายเป็นหวัด
หายเป็นหวัด
<laughs> กำลังเป็นหวัดกันงอมแงมเลย ชิมตอนนี้
เสียบ เสียบ
จ้ามาเด้อจ้ามาเด้อจ้า นี่ที่
วาย
ซิมไวน์กินกับฮันที
วาย กับอันนี้
อ่ะ นี่ไงซิมละ
เสียบ
เป็นไร จ้าแม่น้อยก็ที่ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ แม่น้อยนอร์เวย์ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะสวัสดีค่ะ